กลับมาอยู่กับพลพรรคนักปรุงนะครับ และพลอยู่กับอาจารย์ศรีสมรคงพันธ์ครับ คุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ครับมาตัดริบบิ้นให้กับรายการเลยครับ แม่ครับวันนี้เรามาพร้อมกับเรื่องราวของอาหารปีใหม่
<laughs> ค่ะ
วันนี้คุณแม่เลือกรายการอาหารอะไรครับ
วันนี้ก็ทำอาหารที่คิดว่าทุกคนที่บ้านไม่ค่อยได้ทำเป็นประจำแต่หารับประทานยาก
ครับ
คือแกงเผ็ดเป็ดย่าง
อื
นะคะ
มชื่อเขาบอกว่าแกงเผ็ดจริงๆแล้วมันไม่ได้เผ็ดเลยนะแม่เนาะ
ค่ะความจริงคนโบราณเขาเรียกแกงแดงนะ
ครับ
อ่าแล้วเราไปเรียกแกงเผ็ด
อืมฮะ
นะคะ อันนี้เราจะต้องเริ่มต้น
อ้าวเริ่มเลยดีกว่าครับเริ่มต้นพลควรทำอะไรครับแม่ครับ
เลยนะคะ อ่าเอาเอาหางกะทิขึ้น
หางกะทินะครับ
ตั้ง อ่า อันโน้นหางกะทิอ่า
อันนู้นนี้นะครับแม่ครับ
เราจะเคี่ยวเป็ดกับหางกะทินะคะนี่วิธีการหั่นนะคะอ่าเราก็จะหั่นอ่าแบบนี้นะคะ
อ๋อเข้าใจแล้วคือเอาหนังอยู่ด้านล่าง
อ่า
อันนี้กะทิเริ่มปุดๆแล้วนะครับแม่เราต้องคอยให้ให้เดือดจัดๆเลยป่ะครับ
อ่าอันนี้ อ่าพอร้อนเท่านั้นเองค่ะพอร้อนนะคะ
ตอนนี้มันเดือดประมาณนี้ฮะ
ร้อนยังคะ อ่าได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะอ่าใส่ไปเลย
ได้แล้วนะครับอย่างนั้นผมขออนุญาตใส่เลยนะครับ
ค่ะ หางกะทินี่นะคะถ้าคนซื้อกะทิกล่องมา
อืม
เราก็จะเพิ่มน้ำ กะทิกล่องหนึ่งส่วนกะทิหางหางเคี่ยวเนี่ยฮะกะทิหนึ่งส่วน
สัดส่วนเป็นยังไงครับ ครับ
น้ำก็สองส่วนเป็นหางใส
อื
นะคะอ่าตอนนี้เรามาพูดถึงน้ำพริกแกงนะคะ
ม ครับ
ตั้งไว้เลยค่ะน้ำพริกแกงเนี่ย เราใช้น้ำพริกแกงเผ็ด
อ้าวเหรอแม่
ได้ ค่ะแต่ว่าจะต้องเพิ่ม
ฮะ
ลูกจันทร์ป่น
ลูกจันป่นก็คือ
กับ อ่าอ่าหนึ่ง
ใช่นัดเมกป่ะครับ
อ่าหาใช่ค่ะร้อยกรัมเนี่ยก็ใช้ประมาณเสร็จสักเสร็จเอ่อครึ่งช้อนชานะนี่เราใส่ไปแล้วแต่ว่า
ครับ โอเค
ต้องมีเปลอกหอม
บอก
อ่า มีเปลอกหอมเพราะว่า
หุย กลิ่นมันเหมือนยาแม่
มันจะหอมนะคะเวลา
ครับหน้าตามันคืออย่างนี้แต่นี่คือตัวเดียวกันป่ะครับแม่ครับ
อ่ะ อ่านี่เราป่นแล้วนะคะ
อ๋อโอเค
อันนี้แหละแกงเผ็ดเป็ดย่างเนี่ยมันจะต่างกับคนอื่นเขาว่าตรงนี้
ฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกันนะครับแม่ทวนนิดนึงครับถ้าเผื่อเขาซื้อพริกแกงเผ็ดมาเขาต้องเพิ่มอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ หนึ่ง ลูกจันทร์ป่น
ลูกจันป่นสองเปราะ
ฮะ สอเปราะ
หอมซึ่งก็ต้องมาป่นด้วยนะครับ
เปราะหอม หาป่น
สัดสัดส่วนคือ
อ่าถ้าร้อยกรัม
ครับ
นะก็ใช้ ลูกจันทร์ครึ่งช้อนชา
ครับ
แล้วก็เปราะหอมหนึ่งช้อนชา
อ่าโอเคนะครับคุณผู้ชมจำได้แล้วนะครับโอเคครับแม่ครับ
แค่นั้นเอง ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะครับ
อ่าตักขึ้นเลย
อ
สาเป็ดอืยู่นะคะ
ม อ่าแล้วครับแม่
ค่ะ ตอนนี้ต่อไปก็จะผัดน้ำพริกแกง
อ่านะครับท่านผู้ชมครับ
ใส่น้ำมันไปสักสองช้อนนะคะ
น้ำมันสองช้อนนะครับวันนี้พลใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเนื่องจากน้ำมันรำข้าวเนี่ยเป็นน้ำมันของคนรักสุขภาพอ่าละครับ
สอง ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำพริกนะลูกนะ
ครับ
การผัดน้ำพริกแกงเนี่ยนะคะต้องไฟไฟไม่ไม่แรงถ้าไฟแรงมันจะไหม้เราเห็นไหมกลิ่นมันก็จะขึ้นนะ
อืม
เอาเอาเปลาะมาใส่ลูก
อ่า
นะคะ เอามาใส่อ่า ประมาณสักชาหนึ่งเอาพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะอ่าเห็นไหมคะ
พลโรยๆให้ทั่วนะครับพอแล้วนะครับ
เอาตอนนี้เราใส่กะทิค่ะใส่กะทิ ใส่กะทิเลยอ่าห
ใส่กะทิหางหรือหัวครับหัวโอเคครับ
ัวค่ะ อ่าเนี่ยแล้วก็ค่อยหยอดหัวกะทินะคะอ่าผัดไปเลยลูก
ทำไมเราต้องค่อยๆใส่อะครับแม่ครับ
ถ้าใส่ทีเดียวกะทิมันจะแตกมันนะ
โอเค
อ่าทีนี้คุณพลก็เอาเป็ดใส่เลยลูกผัดเป็ด
ครับ ผัดเป็ดลงไปคลุกกับแกงเลยนะครับ
อ่า อ่าใช่
โอเค
อ่าขณะที่ค่อยๆก็เอาหางกะทิที่ทำน้ำแกงขอโทษค่ะ
ครับ ครับ
หางกะทิทำน้ำแกงเนี่ยนะที่ใช้ไฟเต็มหม้อเลยนะคะอ่าละค่ะ อ่าการทำอาหารเนี่ยต้อง
นะครับแม่ครับฝากครับอันนี้ ใส่อันนี้เหรอครับแม่ครับ
อ่า อ่าเอานี้ก่อนเอานี้ใส่ก่อน
อ่า
นิดหนึ่ง ตั้งไฟเพื่อให้มันให้มันร้อนนะคะอ่า
อ๋อให้มันร้อนอันนี้คือหัวหรือหางครับ
หางค่ะ
อันนี้คือหางนะครับ
หางอันนี้หางกลางนะคะครึ่งต่อครึ่งนะคะตอนนี้เราก็จะมีสับปะรดที่สำคัญที่สุดคือสับปะรดนะคะ ต้องเลือกสับปะรดที่ ไม่สุก
แม่ครับ
อ่าได้เลยอ่าได้แล้วค่ะตัก
กะทิ ผมเปลี่ยนเลยนะอย่างนี้ผมดับไฟเตานี้นะ
อ่าอ่าเตาเตาเล็กเลยค่ะ
โอเค
อ่า
ได้ครับ
อ่า อ่ามาเดี๋ยวตั้งต่อไปมันก็จะเคี่ยวมันก็จะแดงนี่ขึ้นมาอีก น้ำแกงมันจะขึ้นมา อ่าตอนนี้ก็ ใส่น้ำปลาลูกใส่น้ำปลา
ครับ ใส่น้ำปลาเยอะไหมครับ
น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อไปใส่น้ำตาลลูกน้ำตาลปี๊บ
ครับ
นะฮะตัดตัดน้ำตาลนะเขาเรียกตัดน้ำตาลตัดน้ำตาลคือใส่นิดเดียวนะแล้วตอนนี้ล่ะเราก็จะใส่สับปะรดลูกใส่ไปเลย
ได้ครับ
อ่าสับปะรดจะหอมทีนี้ต่อไปเราก็จะใส่ อ่า มะเขือเทศปกติเนี่ยเขาใช้มะเขือเทศเล็กนะ
ครับ ครับ
แต่เราเรา
อ่ะอันนี้ได้ป่ะครับ
ได้อันนี้เราก็ผ่าครึ่งเวลาผ่าเนี่ยผ่าแบบนี้ นะ เวลาใส่เข้าไปมันไม่เหี่ยว
เราใส่ตอนไหนอะครับแม่
อ่าทีนี้ เดี๋ยวค่ะใส่สุดท้าย
เพราะว่ามะเขือเทศมันสุกเร็วมาก
อ่าใส่นี่ก่อนใส่เข้าไปเลยมะเขือพวง
มะเขือพวงนะครับ
อ่าอ่าทีนี้เราใส่น้ำสับปะรดลูกนี้ใส่ไปเลยนะคะใบมะกรูดนะคะ
ใบมะกรูดต้องฉีกฉีกเอาใช่ไหมครับ
อ่าฉีก อ่าฉีกค่ะ
ครับแม่ครับใส่ลงไปเลย
ใส่ใบมะกรูดใบโหระพา
อ๋อแปลว่าเริ่มเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใบโหระพาใส่ตอนหลังเลย
อ่า อ้าวได้
มะเขือเดี๋ยวผมใส่ให้ครับแม่ครับ
ใช่
เอาละแล้วก็เร่งไฟได้เลยนะครับ
ค่ะครั้งสุดท้ายให้ไฟแรงนิดหนึ่งประมาณสักสามสิบวิ แล้วก็ยกลงจากเตาเพื่อให้กลิ่นหอม
เสร็จแล้วนะครับแม่สามสิบวินาทีอย่านานกว่านั้น
อ่า สวยๆอ่ะตักเลยลูก
ได้ครับว้าว
อ่าอย่างอื่น
สีสวยแล้วก็มันก็ลอยกำลังพอดี
อ่าแตกมันกำลังดีนะคะ
ครับ